กำลังหาร้านเติม Robux อยู่เหรอครับ ผมขอแนะนำร้าน Ripper X นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับ มีทั้งระบบกลุ่มนะครับผมเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาท และระบบ ไอ ดี บวกพาสยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ด้วยระบบเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายเพียง หนึ่ง สมัครสมาชิก สอง เติมเงินและ สาม สามารถซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ และตอนนี้ร้าน Ripper X นะครับมีบริการรับฟาร์มแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น map สุดฮิตอย่าง Blox Fruits โลกูนโบโคโน Roblox แมซิตี้และ map อื่นๆในอนาคตนะครับด้วยระบบรับฟาร์มผ่านเว็บที่ทันสมัยสะดวกและง่ายๆเพียง หนึ่ง เลือกเมนูรับฟาร์ม Roblox และเลือกเกมที่ต้องการ สอง ใส่ชื่อหรือ Username และ Password อย่าลืมปลดล็อกรหัส สอง แล้วนะครับ สาม ดู rate ราคาและใส่เลเวลในปัจจุบันและสิ่งที่ต้องการที่จะฟาร์มและกดยืนยัน สี่ แจ้งเพจ Facebook และเช็คสถานะรับฟาร์มได้ทางเว็บไซต์เลยนะครับผมอย่าลืมมาใช้บริการร้าน Ripper X กันเยอะๆนะครับผมขอบคุณครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกมกาวพีกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะพูดถึงวิธีการหาเงินนะครับผมยังไงให้ไวในเกมนี้นะครับผมสังเกตว่าตอนนี้นะครับผมเงินผมตันอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านแล้วนะครับผมซึ่งผมเนี่ยใช้เวลาฟาร์มทั้งหมด ไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับผมไม่ถึงนะครับผมย้ำว่าไม่ถึงนะ เขานั่งเร็วเลยนะครับผมและผมคิดว่าวิธีนี้อาจจะช่วยเพื่อนๆในการฟาร์มเงินได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่เล็กน้อยเดี๋ยวเรามาฟังกันดูว่าเงื่อนไขอะไรนะครับผมโอเคนะครับซึ่งเงื่อนไขนะครับผมที่ผมได้ไปลองคิดมาเนี่ยมันมีอยู่สองเงื่อนไขนั่นก็คือหนึ่งครับเราจะต้องมีเลเวลที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปนะครับผมเพื่อที่จะอัพ stat Devil Fruit นะครับผมที่ห้าร้อยนะครับโอเคนะครับผมจะมาถึงห้าร้อยเดี๋ยวลองมาฟังกันดูนะครับแล้วก็เงื่อนไขที่สองนะครับผมคือเราจะต้องมีผลสั่นสะเทือนหรือว่าผลกุลากุลาของหนวดขาวนั่นเองนะครับผมสองเงื่อนไขนี้เท่านั้นนะครับผมในการฟาร์มเวลยังไงให้เอ้ยไม่ใช่ฟาร์มเวลฟาร์มเงินยังไงให้ได้เยอะๆนะครับผมเงินตันภายในสองชั่วโมงนะครับผมโอเคนะครับ โอเคนะครับผมมาเราเริ่มไปเลยดีกว่านะครับผมซึ่งจุดที่เราฟาร์มเนี่ยจะเป็นจุดที่อัปเดตใหม่ล่าสุดในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่นี่จริงๆมันก็วันนี้แหละนะครับผมซึ่งวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์มีอัปเดตใหม่ก็คือมีเรื่องของผลใหม่แล้วก็เกาะใหม่เข้ามาใช่ไหมซึ่งไอเกาะตรงนี้นะครับผมมันเป็นเกาะที่ ทำเงินให้เราเยอะมากๆนะครับในอัปเดตนี้นะครับซึ่งทำเงินยังไงเนี่ยมาดูกันนะครับผมโอเคนะครับก็คือเหตุผลที่ผมบอกไว้ข้างต้นนั่นคือทำไมต้องเอ่อ Devil Fruit ห้าร้อยใช่ไหมเพราะว่า เอ่อผลหนวดขาวนะครับผมไอผลกุระกุระเนี่ยมันมี skill หนึ่งนะครับผม skill F ของมันนะครับที่มันแบบว่าเรียกคลื่นนะครับผมเรียกคลื่นมา เอ่อเรียกคลื่นมาชนกันแล้วก็ทำ damage ใส่นะครับผมซึ่งมันสามารถทำ damage ใส่มอนได้ทั้งเกาะเลยนะครับ ซึ่งอ่ะนี่ผมอัพเอ่อ Devil Fruit นะครับผมห้าร้อยนะครับผมลองสะกด skill F นะเนี่ยผมตัว F นะครับสังเกตว่ามอนพวกเนี่ยเห็นไหมครับผมมอนพวกนี้มันตายหมดเลยนะครับผมเวลขึ้นหมดเลยนะฮะเห็นไหมครับมันจะมีประมาณสอง wave นะครับผมคือคลื่นซัดซัดมาประจบกันแล้วก็แยกออกจากกันซึ่งมันจะทำ damage เป็นสองครั้งนะครับ ซึ่งหนึ่งรอบในการใช้ skill F หนึ่งครั้งของผลหนวดขาวเนี่ยมันจะได้เงินประมาณ สามแสนสองหมื่น ประมาณนะครับผมบางครั้งก็ไป สี่แสน บ้างนะครับซึ่งมันประมาณ สามแสน ถึง สี่แสน นะครับผมซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ย เราสามารถทำเงินได้ เอ่อสามสิบวิ ละสี่แสนผมตีรวมๆนะครับผมหนึ่งนาทีเราได้ประมาณแปดแสนนะครับผมซึ่งหนึ่งนาทีตรงนี้เนี่ยเราสามารถจะ เอ เอฟ เค ตั้งไว้เลยก็ได้นะครับผมใครเล่นในมือถือก็ เอ เอฟ เค ตั้งไว้ก็ได้นะครับผมหรือว่าใครเล่นในคอมก็เอ่อ auto ตั้งไว้ก็ได้นะครับผมหมายถึง auto keyboard เป็น macro อะไรแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับผมซึ่งจริงๆมันโดนแบนไหมก็ลองใช้วิจารณญาณของตัวเองแล้วกันว่ามันควรใช้หรือไม่ควรใช้นะครับผมแต่ว่า บางคนเนี่ยก็เป็นคีย์บอร์ด gaming บีเมาส์ gaming ก็สามารถใช้ได้ก็ตามสะดวกนะครับผมเนี่ยอ่ะเนี่ย F เห็นไหมครับผมคือสามสิบวิใช้ได้สามสิบวิใช้ได้มันค่อนข้างจะฟาร์มง่ายมากๆเลยนะครับผมอันนี้คือเงินผมตันแล้วนะมันก็เลยไม่ขึ้นแล้วนะครับก็นี่แหละครับผมวิธีการฟาร์มเงินที่ผมคิดว่าดีที่สุดในตอนนี้นะครับผมผมเนี่ยก็ เอ เอฟ เค ตั้งไว้แล้วก็ไปดูหนังอะไรต่างๆนานาไปทำงานต่างๆนานาก็กลับมาก็เงินตันแล้วนะครับผมพร้อมจะไปสุ่มผลแล้วก็รออัปเดตหน้าได้เลยนะครับผมจริงๆตรงนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้ทั้งการฟาร์มเงินแล้วก็ฟาร์มเวลเลยนะครับผมสามารถฟาร์มเวลได้ด้วยตรงนี้จริงๆเงินกับเวลเกมนี้มันไปด้วยกันได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมหรือว่าโอ้ผมนี่ผมแถมนะครับผมนี่ผมแถมนะคือถ้าใครแบบว่าเอ่อคอมเร็วๆหน่อยคอมเร็วๆเน็ตเร็วๆเนี่ยก็นี่นะครับผมเนี่ยใช้ skill ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมา save จุดเกิดก่อนอันแรกคือ save จุดเกิดอันนี้คือแนะนำสำหรับคนที่แบบว่าคอมแรงๆแล้วก็เน็ตแรงๆนะก็มา save จุดเกิดตรงนี้ไว้ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็นี่ครับผมเนี่ยใช้ผลหนวดขาวประมาณสักตรงเนี้ยเนี่ยครับผมตรงหน้าปราสาทนะครับผมกด F ไปเลยนะครับเมื่อก็หน้าปราสาทใช่ไหมครับผมเนี่ยมันก็จะทำการแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ซัดขึ้นใช่ไหมพอซัดเสร็จเนี่ยแล้วก็ออกเกมนะครับผมออกเกมเข้าใหม่นะครับผมก็คือให้ skill เนี่ยมันรีนะครับผมเมื่อออกเกมเข้าใหม่เสร็จใช่ไหมพอเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ย skill สามารถใช้ได้แล้วก็พุ่งมาที่เดิมนะครับผมพุ่งมาตรงเนี้ยหน้าปราสาท พุ่งหน้าปราสาทแล้วก็กดใช้นะครับผมกดใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถทำได้ถี่ขึ้นมากกว่าสามสิบวิแต่ว่าต้องเงื่อนไขก็คือต้องคอมแรงแล้วก็เน็ตแรงหน่อยนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมประมาณนี้สำหรับวิธีการหาเงินนะครับผมก็ สี่นาทีนะครับผมคลิปนี้ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ใครใช้ได้ดีไม่ดีก็ลองคอมเมนต์มาด้วยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมงั้นขอขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย